ก็ปั๊มของเรานะครับมีทางเข้าออก 1 นิ้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นทางนำเข้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทางนำออก ส่วนทางออกจะพิเศษอีกอย่างหนึงคือ สามารถออกทางด้านนี้ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะโครงสร้างของบ้านลูกค้านะครับ วิธีการงานปั๊มนะครับให้ดีที่สุดนะครับ คือคุณลูกค้าควรต่อผ่านแท้งพักน้ำเท่านั้นนะครับ หรือถ้าลูกค้าไม่ต่อผ่านแท้งอาจจะทำให้ปั๊มดูดน้ำไม่สะดวกนะครับทำให้ปั๊มร้อนนะครับ อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายของตัวปั๊มได้นะครับวิธีที่ 2 ก็คือทางเข้าเนี่ยจะเป็น 1 นิ้วนะครับ ลูกค้าควรต่อทางน้ำเข้าให้เป็น 1 นิ้ว ไม่ควรลดลงขนาดนี้นะครับ อาจจะทำให้ปั๊มดูดน้ำไม่สะดวกนะครับก่อให้เกิดปั๊มร้อนก็ได้นะครับ ถ้าต่อผ่านแท้งนะครับผมแนะนำให้ต่อเป็น union นะครับหรือบอลวาล์วนะครับในการซ่อมแซมดูแลปั๊มได้ง่ายขึ้นนะครับคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับถ้าลูกค้าไม่ได้ผ่านแท้งหรือดูดจากบ่อพักน้ำนะครับก็ลูกค้าควรต่อฟุตบาลแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นฟุตบาลเพื่อป้องกันการไหลย้อนกลับของน้ำนะครับทำให้ปั๊มดูดได้ดีขึ้นนะครับถ้าหากติดตั้งเองไม่สะดวกนะครับก็ทีมช่างคลินตันนะครับพร้อมติดตั้งให้ถึงบ้านนะครับเรามีบริการติดตั้งถึงบ้านนะครับในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับแถมปั๊มทุกตัวจากคลินตันนะครับเรารับประกันอะไหล่ให้ 1 ปีซ่อมฟรีตลอดชีพนะครับสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักหาแอดมินคลินตันให้เราแนะนำก็ได้นะครับ